ครับ วันนี้ผมจะรีวิวพิณนะครับ พิณใบเรียกทรัพย์นะครับ อันนี้เป็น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 พิณที่สวยมากครับ ใบเรียกทรัพย์ครับ นะครับ ตรงนี้ครับ รายละเอียดของพิณนะครับ บางคนก็ทำตรงนี้จะจมนะครับ ตรงนี้จะจม นะครับ แล้วก็สวยนะครับ ใบเรียกทรัพย์ นะครับ หนา ไม่บางนะครับ สามนิ้วนะครับ สบายเบือเลยครับ เสียงจะดีมาก อันนี้เป็นไม้ตะเคียนผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปผมจะทำออกมาทรงนี้ให้หนาอย่างนี้หมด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 ทุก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  ทุกดวงนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำตัวอย่าง ผมจะขึ้นไปให้ญาติผมทำที่กาฬสินธุ์นะครับ เนี่ย ไม่จะไม่ต้องจำกัดไม้ครับแต่สวยสวยมากครับสวย อันนี้เขาเรียกใบเรียกทรัพย์นะครับ กำลังจะใส่เฟสนะครับ สวยมากสวยสวยจริง ๆ ครับ เป็นทรงพิณที่ ที่คุณภาพนะครับ ดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมาก นะครับ ใบเรียกทรัพย์ครับ อันนี้เรียกใบเรียกพิณทรงใบเรียกทรัพย์ หนาสามนิ้วครับ เสียงพิณก็จะเพาะนะครับ นี่นะครับ นะครับ ซื้อพิณคุณภาพต้องถามถามอาจารย์หนุ่มนะครับ ต่อไปผมจะทำหนาแบบนี้ทุก ๆ ดวงนะครับ ทุกพิณทุกดวงของผม จะหนาแบบนี้ คือทำที่ทำทำมา คุณภาพยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ผมยังไม่ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่อันนี้ผมทำเองนะครับ ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าสนใจก็ โทรจับจองได้จากอาจารย์หนุ่มภูไทนะครับแล้วจะมีลายเซ็นของอาจารย์หนุ่มภูไทอยู่ในนี้ นะครับ เป็นลายเป็นเป็นลายทรงสวยมาก ใบเรียกทรัพย์ขนาดแท้ครับ ของอาจารย์หนุ่มภูไทนะครับ ใบเรียกทรัพย์นะครับ ดูนี่ครับ นี่นะครับ หนาครับไม่บางครับ ครับจะมีทรงสองสามทรง ผมจะสั่งให้ ญาติผมทำที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ส่งมาในนี้ เฟสผมจะฝังเองนะครับ ไม่มีเพี้ยนครับ ต่อไปนี้จะเป็นเฟสใหญ่นะครับ เป็นเฟสจัมโบ้ แล้วก็ติด contact แบบเดิมๆนะครับ ผมจะเปลี่ยนไม่ได้ครับเปลี่ยน contact ครับ อันนี้เป็นโป่งไฟฟ้านะครับ โป่งไฟฟ้า เนี่ยที่ใบเรียกทรัพย์โป่งไฟฟ้านะครับ ดูสิสวย ผมจะดูให้ให้ดูสวยๆใกล้ๆครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม้ตะเคียนผม ไม้ตะเคียนเก่า ผมต่อไปผมจะทำเป็นไม้ขนุนนะครับ ไม้ขนุนแก่นไม้ขนุนนะครับ คือท่านซื้อพิณไปแล้วก็ผมก็อยากให้ได้ของดีไปใช้ ไม่ใช่ว่าซื้อไป เอาเงินเข้ากระเป๋าแล้วแล้วแต่จะเป็นยังไงก็ช่าง ครับ นี่นะครับ ใบเรียกทรัพย์ที่แท้แท้ใบเรียกทรัพย์นะครับ เนี่ย ดูว่าผมนี่ผมกำลังทำผมทำตัวอย่าง ไปให้ช่างเขาทำให้ทำแบบนี้ อันนี้อาจจะเป็นอันนี้จะกระตุมตะตะปุ่มตะป่ำหน่อยเพราะว่ามันเป็นไม้ไม้ผุก ไม้ตะเคียนหลายปีก็เป็นตอไม้ตะเคียน นะครับ อันนี้สวยครับ นี่นะครับ คือใบเรียกทรัพย์นะครับ ใบเรียกทรัพย์สวยมากสวยครับ นี่นะครับต่อไปของอาจารย์หนุ่มภูไทต้องทรงนี้นะครับ ต้องแบบนี้ต้องหนาแบบนี้บางไม่ไม่ไม่เอาแล้วครับผมผมไม่ไม่ประทับใจบางๆมากๆนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมทำตัวอย่างนะครับ ครับไม่จำกัดไม้ครับถ้าอยากได้หนาผมบอกบอกผมเลยครับผมจะใช้ทำด้วยแก่นไม้ขนุนนะครับ มันจะ แดงสวยอกอกแดงๆอันนี้ไม้ตะเคียนครับ นะครับดูสิครับอันนี้ใบเรียกทรัพย์ นะครับ ใบเรียกทรัพย์ ใหม่ครับใบเรียกทรัพย์ครับ นี่นะครับ ดูจะสวยงามมากครับเป็นพิณที่สวยอันนี้จะเป็นตะปุ่มตะป่ำผมใช้กาวติดเพราะว่าเป็นไม้ผุ ผมเลยมาทำเป็นตัวอย่างไปให้ช่างเขาทำให้ทำตามนี้ นะครับสวยครับสวยงามครับ ใบเรียกทรัพย์ครับใบเรียกทรัพย์ ดีดไปเพลินไปแล้วได้กันได้ทรัพย์ด้วยนะครับ สุดยอดครับ อาจารย์หนุ่มภูไทนะครับ ต่อไปอาจารย์หนุ่มจะทำหนาๆแบบนี้ครับบางๆไม่เอาแล้วครับ ครับขอบคุณมากครับ